สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาบางบอนนะคะ มีครีมรองพื้นตัวใหม่ค่ะ ออกมา เบอร์1กับเบอร์2นะคะสำหรับเพื่อนที่ผิวขาวอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เบอร์1แล้วก็ผิวคล้ำหน่อยก็เป็นเบอร์2เดี๋ยวจะมาทดสอบกันว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีแป้งด้วยค่ะ จะมีแป้งเบอร์1แล้วก็เบอร์2เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อน อันนี้เป็นแป้งเบอร์1กับแป้งเบอร์2เป็นแบบนี้ค่ะ แดนเบอร์1กับเบอร์2เห็นไหมคะ จะต่างกัน อันนี้ก็ส่วนตัวคือใช้เบอร์1ค่ะ ส่วนคนที่ผิวคล้ำหน่อยก็ใช้เบอร์2แต่ว่าบางคนผิวคล้ำแต่อยากขาวก็ใช้เบอร์1ได้นะคะ เราจะมาทดสอบกัน นี่จะเป็นสูตร BB ค่ะ จะเป็น SPF 25 PA 3บวกเลยทีเดียวนะคะ จะมา test กันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ แบบนี้ โอ้ใช้นิดเดียวเองอะ โอ้ใช้นิดเดียวปกปิด เมื่อกี้ใช้นิดเดียวนะเนี่ย เนียนเลยค่ะ แบบนี้ ซึมไวมากเลย อันนี้คือเบอร์1นะคะ แล้วก็เราจะใช้กับ แป้งเบอร์1ค่ะ แบบนี้ เราจะ ลองใช้ หลังจากที่เราใช้ BB แล้วจะเป็นยังไงบ้าง โอ้อย่าใช้เยอะ มันปกปิดมากจริงๆ นี่ ว้าว เนียนมากเลยนี่ผิวเรา ระหว่างที่เราใช้ BB กับแป้งผสมรองพื้นกับที่ไม่ได้ใช้ เป็นไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้รองพื้นอย่างเดียวจะเป็นยังไงบ้าง ก็ใช้ได้อยู่นะ แบบนี้เลย นี่เลย อยู่ที่ว่าเพื่อนชอบแบบไหน ถ้าเกิดชอบบางเบาก็สามารถใช้แป้งอย่างเดียวได้ ทีนี้เราจะมาทดลองว่ามันกันน้ำหรือเปล่า นี่ แล้วก็จะเอาน้ำมาลอง หยดดู โอ้ มันเป็น อย่างเงี้ย เป็นน้ำที่กลิ้งกลิ้งอ่ะ เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนอ่ะ แล้วก็ถ้าเกิด หน้าฝนใกล้หน้าฝนแล้ว เวลาที่เราโบะหน้าตอนเช้า แล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วเจอฝน นี่ แล้วเราก็ใช้ทิชชู่ซับ โอ้ ไม่เลอะติดทิชชู่ออกมาเลยนะ นี่ ลองอีกหน่อยนึง แบบนี้ นี่ ไม่ติดด้วย เราโบรอบเดียวตอนเช้าก็ได้นะ ไม่ต้องมาโบระหว่างวัน อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ เบอร์หนึ่งชอบมากเลย ทีนี้เรามาลองเบอร์สองกัน อันนี้เบอร์สองนะคะ เบอร์สองจะเป็นสีนี้ ออกสี เนื้อเนื้อส้มๆเข้มๆหน่อยอ่ะ อันนี้ผิวสองสีก็ใช้ได้นะ ผิวคล้ำก็ใช้ได้ อย่าทาเยอะนะ อย่าแบบ ใช้เหมือนยี่ห้ออื่นที่แบบต้องใส่ปริมาณเยอะๆค่ะ ไม่ต้องขนาดนั้น แบบนี้ เห็นป่ะ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะ ออก สีส้มๆ แต่ว่าของเราจะเหมาะกับเบอร์หนึ่งมากกว่า นี่ แล้วก็มาใช้กับแป้งเบอร์สอง อันนี้นะคะ เป็นไงคะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ BB เราใช้แป้งเฉยๆล่ะ ก็ได้อยู่นะ นี่ โอเคอยู่เลย มาทดสอบการกันน้ำเหมือนกัน นี่ มันจะเป็นแบบกิ้งกิ้งอ่ะ นี่ อีกรอบหนึ่งส่วนมากฝนตกหนักมาก นี่เลยค่ะ อยากแนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ ใกล้จะหน้าฝนแล้ว อย่าปล่อยให้คราบ โห ไหลเยิ้มลงมาเลย แนะนำเลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าราคาไม่แพงถ้าเทียบกับเคาน์เตอร์แบรนด์ อันนี้จะเป็นขนาด 30 ml แนะนำเลยนะ หลอดเดียวเอาอยู่ ไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้แล้วแต่เรา หรือว่าเราจะใช้สองอย่างก็ได้ หรือเราจะใช้แค่แป้งอย่างเดียวก็ได้ เอาตามสะดวกค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย